สอง เต็มคาราเบล อ่าตัวนี้ก็ครับ วางนี้ อู้ของไงครับของไง ข้ามกลางสายฝนครับ เอา ลุดเออคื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 อ
เขาไดเขาได ไปเอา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 สามเลย
เขาจุ่มเอามือเลยไหมบอจานไปตัก
มาแสบๆน้ำกันครับ แล้วทีมงานคนหนึ่งครับ มาแล้วครับช่างเกิบครับช่างเกิบ ลูกน้องช่างสวงครับ ครับ อันนี้ก็อินทผลัมเล่าเนาะครับเนาะซิมมึงก่อนครับสุกแล้วมั้ง ฝากครับ หล่นหมดเลยครับ ปลางามๆครับเนี่ย เก็บหน่วยร่นกันครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมาเน่ ช่างร่มสุรินทร์ผ้ามาวานแหครับของ ของลูกพี่เขาเนาะครับเนาะ ครับสะหน่วยหนึ่งครับ แห หาพื้น
เต็มกระสอบครับ
เตรียมกระสอบครับ
แหอะไรเต็มกระสอบ <laughs> ป้าท่านในบ้านครับ
บ่แม่นป่าเนาะ
เจ้าของสาเราบอกว่าให้วานแล้วออกก่อนก่อนเอ่อ ฝนใหญ่สีมาครับเพราะว่าทุกปีนี่มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆครับ ฝนใหญ่มาออกเบิดครับ ครับถ้าไปตามชมเบิงนำกันเนาะครับเนาะว่า สิได้ป้าพ่ออย่างกินข้าวเที่ยงบ่ครับ ตั้งพุ่นกับบ่ท่านได้กินข้าวอยู่ <laughs> ครับตามชมทางล่างนำกันครับ ครับได้เวลาแล้วครับ อ้าวหนึ่งสอง เดี๋ยวค่อยมาเบิ้งครับวานเหทีไปก่อนครับ ครับเดี๋ยวตามด้วยเหทีเนาะครับเนาะกติบาน ของสร้างร่มสุรินทร์ก็มาสามผืนครับถ้าผีมาสอง กติบานข้อใบเมดก่อนครับแต่ค่อยงมทีหลังครับ อ่ามาวานน้ำกันครับ ครับเบิ้งแหทีครับตัวนี้ก็สีวานหาวก่อนเลยเนาะครับเนาะ ตัวนั้นไปก่อนครับ โอ้เต็มคาราเบล เตรียมแล้วครับ ตัวใหญ่ไปนั่นเลยพี่ร่มวานเลย ออกจากแหหน่อยครับวันนึงนี่ อือ มัดจ้อมไปครับ
ขาวอะ
หาเลยแล้ว
มันเป็นเลย ดูเอ็นเกลียวนะครับ เกลียวเอ็นเกลียว มีตึกตักแล้วครับ ตึกตักปลาขาว
พอได้กินข้าวเที่ยงมาเนาะ มันได้บอก เฮ็ดที่ขึ้นมิดเลย
<laughs> พอได้กินวะนี่
เป็นยังไง ถืออยู่ครับ
ไปละป้าครับ
โอ้ ปลาดุกปลาขะแยงครับ ห่าวเลย ปลาดุกมีแต่หัวมั้งนี่
เฝ้าแล้วครับเทแรก
อู้ ปลามีเงียงครับตัวนี้
ของมีคมบ่
โอ้ แคลบนี่ <laughs> ได้ย่างได้ย่าง
เห็นไหมปลาเห็นปลายังครับ ปลาครับ เหหมาน
หาจริงเปล่า
จานหนึ่งบอกว่าเหหมาน อู้เต็มเหหรือเปล่าครับ ทำไมมันตึกตักตึกตัก บ่เสมอเนื้อเหบ่เสมอ จอดไว้ก่อน โอ้เป็นคาราเบล อย่างท่อนอเมซอน
แซ่ไปก่อนแซ่ไปก่อน บ้านสนามลึก <laughs> อู้ขะแยงล้วนๆครับ นี่แหละครับ แนวสิได้ย่างกินเขาครับ
เริ่มหมานแล้วครับเริ่มหมานแล้ว
หมานบ่ครับ
แค่นี้อยู่ละมีแต่ปลาขะแยงครับ
อืม
นี่ละเฮทีประขาดฝนครับ <laughs> ไม่ขาดฝนจริงๆเฮที เดี๋ยวพ่อต้มแล้วครับ
มาครับ เราจะมาดูช่างสวงหวานหวานแหกันนะครับ อืม ช่างสวงลงข้าวนะครับ
ตามไปเลย
มันมันเด้ออีหลา
วันแหแล้ว
ฮะ
วันแหแล้ว
บานแหเด้อก็ก่อไฟเด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เอาไม้
นี่ปลาเสียม กระดาษมาแตกได้นี่
เด้อพี่น้องบานแหมานี่
จะได้ปนกับต้นนี้ละสวง ไหน
ส่งคืออยู่ แต่สิบ้านแตกบ่หลักแห
ก็มันรู้หาบ่ครับ อุ้ยทำใหญ่ครับ
ไหน
ช่อนใหญ่บอ เฮ้ยช่างสวง
มันไงโพดมีแหหน่อยๆก็นี่ไปเจอ
นะครับ เราจะมาดูนะครับ เขาบอกเขาได้ช่อนใหญ่นะครับ ไหนช่อนใหญ่
นี่ครับ
อืม
ตัวประมาณสามขีด
แหนี่มันก็ไงแต่ว่าเฮ้ย
มาตรฐานช่างลมครับ พอคือบ่
จัดครับ มึงน้ำกัน เอาแล้วเขาคือบุกรถป่าก่อน
มาเบิ่งมาเบิ่งช่างโรมสุรินทร์ก่อนครับ พ่อหมานบ่นี่ เฮ็ดหยังล่ะล่ะ
ใส่ปลดได้ครับนี่
โอ้ปลาแหนงครับปลาดุกครับ
ไปไง ปาดโค
โอ้ปลาคอ อู้ ปลาคอหน่อยครับ ใส่ทางลมสุรินทร์ไหมให้เบื้องหน้าแน่
เกือบซ้ำของเจ้าของวะหน่อยกว่าของเจ้าของหน่อยนึงวะ
นี่ถ้าวานแหนี่วานแหสมีน่ะได้กิน
เดี๋ยวกินแล้วน้อยที
ไปไหนก็ได้กินหมดเลย
มึงเกร
ครับสิรอดบ่ครับเบิงเบิงฝน บนฟ้า
เขียดเอาเขียดหามันอยู่นี่นี่
ดำมิดเลย
ครับท่านผู้ชม อันนี้มาเอาป้าออกจากบ่อก่อนฝนใหญ่สิมาครับ แต่เพื่อนมาถือมือแห้งครับมือนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชม พุ่นมืดมืดมากแล้วครับ ทีมงานกับก่อไฟไว้ถ่ายย่างป้ามันสิได้ย่างบ่สิได้หอบบ่ อู้ลมแห้งครับท่านผู้ชม มืดตึ๊บเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ไฟแช็กใครว่าสีแดงวะ
เบิ่งครับลมครับ โอ้มาเล่นน้ำนะให้มันหนาวเด้อนี่
ช่างสวงครับวานแหครับ ลมก็แห้งโอ้ย
สวยๆครับพี่น้อง
ช่างสวงครับ
ห้องอูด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 คือหมูนี่
เบิ่งฝน โอ้ย
เพราะเราอยากเรามีน้ำใส่
ลมก็แห้ง
วานบ่แตกครับลากเอาเลย
ครับเป็นอ้วนเนาะคือตอน
สิรอดบ่เนาะฝนมาแล้ว แมวออกยัง
ไม่นี่แหละเนาะ
มันกินจะได้บ่มีขี้เว้ย
ครับเจอครับเจอตัวใหญ่อยู่ครับ หาอยู่หาอยู่
ได้แล้ว ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ ไปเอามาเบิงเอามาเบิง
ผมมีตัวเดียวหรอนะพี่เริ่ม
แต่ต้นนั้นใหญ่เติบอยู่โซนนั้น โซนกันจนปิ้ว <laughs> ติ๊งเอียงเลยวะ
อ่าตัวนี้ก็ครับ ปลาเนี้ยอ่อนครับย่างครับ
ครับ ไหน
สวยงามครับ
ตัวเดียวดีกว่า สวยงาม
ไหนไหนไหน
เฮ้ยโอ้ยสุดยอดเลย ตื่นมาพี่ร่ม พี่ร่ม
ได้แล้วครับ
มาอีกแล้ว เกือบรุดมือครับ ฝนกับฝนท่านผู้ชมเอ้ย เฮ้ยไปยังเก่งเลย
ไหนปลาคอใหญ่ไม่ใช่ไหน
โอ้ของไงครับของไง ข้ามกลางสายฝนครับ
อ้วนครับตัวนี้อ้วนอยู่ หนาวอยู่ไรครับ
โอ้ท่านผู้ชม วานป้าลุยฝนครับ ครับของใหญ่ของใหญ่ ปืด นี่แหละ
ของมีคมครับของมีคม
ใส่ช็อตเด็ดเลยตัวนี้
กล้องเขาไดกล้องเขาได
มือมือกล้องเอ็กซิเดน
โอ้ยผมกล้องไม่ได้ตกน้ำ
ต้องดอก
ยอดครับปรากฏปรากฏงามอยู่ครับนี่
โอ้ยแต่สวงเขาเสียวคง
ใสสวยครับใสสวย
ไม่ตัดออกนะตัวนั้นน่ะ เอามาเบิ้ง ช่างสวงครับโอ้ยเจ้าแหก
จงเหงือกเลย บรุษสายดอก
อันนี้ช่างสวงคุบปลาคอใหญ่ครับได้บ่เนาะ
เรื่องแรกของการหาปลาเลย
โอ้ ช่างสวงเอ้า ใส่ โอ้ จกทะลางที่ล่ะ
จกจะไหนอ่ะ
นี่จกน้ำนี่ อันนี้จกนี่นี่เลยนี่จกเอามือหนึ่งจับไปแล้วก็มือหนึ่งจกทางหลัง
เอ้ย
<laughs> เอามาเบิ่งช่างสวงเอาป้าครับ
นี่ขาดเลย
ว่าเป็นยังดอกช่างช่างรวมสุรินทร์ป่าได้อยู่ครับ เอา ลุดเออคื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 อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อย่าให้หลุดนะ
ติดแห้งอยู่เลย
ปรับ โอ้แตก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  สองลากเอาครับวานบ่ถือครับ สองลากเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่า
มีแล้ว กลัว
อ้าว แต่ละ นี่น้ำมือนี่ นี่
เดี๋ยวดิ
ที่ดึงมุดเข้าบวมไปเมื่อกี้ก็บนว่ะ
มาตรฐาน
เอาโทรศัพท์ให้หน่อย
มาหวานแหนี่
ใส่เกลือครับ
ไปเอาเอาเอาโทรศัพท์ให้หน่อย
นี่เขาจุ่มเอามือเลยไหมบอจานไปตักกัน
เอาบอก
นี่จาน
หอมลอยหอมลอยครับกับทีมงาน
อย่าติดเองเลยนะ
ช่างสวงครับช่างสวง
รวงข้าว
เบิ่งเถ่าแก่ตากย่างนี้เลยไหม
ตั้งสวงรวงข้าว
ของแท้
กับทีมงานครับวันนี้วันหยุด
แลบแลบ
หน่อยนี่
สุกแล้วครับสุกแล้ว โอ้บรรยากาศมืดๆครับครึมๆครับนี่
กิโลไม่กินหัวเสือ
อืม แซ่บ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 
เฮ็ด
อ่า
ให้มันติดนี่
เจ้าของสาครับเจ้าของสา
มันติด อบลมควันนั่นบอก
อ่าซีมซีมซีมทางสวงเอา
จางติดคอข่อยไว้
บอยแขวมีตัว
อืม เยี่ยมแซ่บอยู่กินข้าวแล้วมั้ย
มาเด้อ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 กินข้าวน้ำกันเด้อ
ห่วงนะ
แกะเลยแกะเลยสั่งลบมา
โอเค
มันต้องมีกี่โคนน้ำเนาะ
อืม น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มจั่วจั่ว อืมอืม กินข้าวน้ำกันเด้อ
เขาเที่ยงเขาเที่ยง
มาแซ่บๆน้ำกันครับ
ไฟไหม
ตามันยังไม่ขาวเลย
มีเอฟเฟกต์ด้วย
บานบ่แล้วครับหนาวฝนไหล
แม่ขอปลาหน่อย
มันไข่ป่ะ มันก็คือกินได้เด็ก
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยแซ่บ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  น้ำห้อนเมื่อระเบิดสวง
ไปพุ่ง
อ่ะแม่ก่อนกินเขา
เดี๋ยวเจ๊
เกตอีกแล้วเป่าไฟอยู่ท่าน โอ้ยเกตตลอดยานเลยไหม
เจ็บมันเรียกยากเว้ย
หมดแล้วครับเดี๋ยวไปเอาไหม โอ้ยทางลมสิเป็นลมครับ
ไปตอนนี้ก่อนนะ
อืม เติมของแสบกันครับ
ที่หนึ่งคาถาทิ้งงู
จิ๊บ
โอ้ยอันนี้งู
หายหมดแล้ว
งูหน่อยเว้ย
อืมมีไข่ด้วยครับนี่โอ้ไข่ด้วยนะ นี่นี่ไข่
กินดีๆสิ
อันนี้จะยกไปฝุ่นแน่ โทรศัพท์นี่แน่
โอ้มีไข่นะครับนี่ อือ
อืม
เฮ้ยมีใครบ่อีบอ
มันบกขมบ่
อ่ะมันมีใครอีกบอ
บ่ขมบ่บ่เฮาบ่ได้พักเพราะมันขี้ไอ้บี้มันบ่แตก
มามา มีบอตัวนี้ หูใคร
โอ้ไข่ครับ
ใครไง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 
อืม
ขอไข่
ไม่
ขอข้าวขอปลา
อืม
อืมอร่อยอร่อย
ไข่หวาน
ไม่หวานบ่
อ้าวเฮ้ยไปได้มันมาลัก หนีป้าไปวะ
โอ้
กินอยู่ไข่หมดแล้ว กินแล้ว
เอาแต่ไข่เด้อบ่เยอะผู้เจ้า
ไปกิน
ให้ข่อยกินนะเบิ่งจักตัวหนึ่งไข่
ดูเดี๋ยวตัวแบบแบบนี่ไข่สุโต
หักเบิ้งหักเบิ้งมีบ่ช่างสวงโชคดีบ่แต่ตัวเมตัวผูเอ้า
กระเทยว้ายไปใครว้าย
ตัวแม่ตัว
โอ้ตัวผูครับ
นี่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 
โอ้เดี๋ยวตัวอันตัวผู้วะเนี่ย
วันนี้กระผูกัน
ตัวผูกันนะนี่แหละตัวแสบใสมันแหละสวงเอา
เอาเอาผู้ใดผมกินบ่เป็นครับใส่
โอ้แสบตัว
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
ไหนไหนไหนโอ้
บ่ขมบ่เยอะ
นี่นี่
บ่
แม่บอก
ทำลำตัวฮะ
อ๋อแม่
เออ
ก็จะเอาปลากับข้าว
เอาไม่ใส่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลากับข้าว
โอ้แสบแสบครับ
นี่ข่อยมักมองนี่มันเลยข่อยกินแต่เนื้อเลยข่อย
เอากระเพาะเพาะมีเนื้ออันนี้ก็เป็นเนื้อ
มามามาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
จะยกจะยกไปแกะให้ลูกเราตัวนึงวะ
มันจะเอา
เดี๋ยวไปเลย
อ๋อเนี่ย
หมอเอาไปเลยกินไป
บ่ได้บ่
เรากินปลาน้อยๆดีกว่า
ตัวเล็กอะไร
นี่ก็ใส่
มืดครับ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับเนาะ
เดี๋ยวประทานหมู
เดี๋ยวบ่ทันหมู
เดี๋ยวเขาจะกินปลาคอใหญ่ไหม
ครับก็กินข้าวแล้วแล้วเนาะครับเนาะก็สิมาสรุปผลงานครับ ทีมงานสร้างสวงโอ้เขากินปลาเขาเบิดจอย
เอาแล้วขอสปอนเซอร์นะครับ
ครับก็สิสรุปผลงานเนาะว่าสิพากันกลับบ้านแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลาหาโมงกว่าแล้วเนาะครับเนาะ ก็มาเบิ่งที่เหลือเนาะครับหลังจากที่เอ่
รับประทานไปหนึ่งกิโล
อย่างกินข้าวเรียบร้อยเนาะครับเนาะ ครับมาเบิ่งกันว่าเหลือหลายปานใดเนาะครับเนาะ
โทรศัพท์อ่ะ
นี่
ครับนี่ครับยังเหลือปลากดปลาปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะครับนี่ อืม ปลาคอใหญ่ปลากด เหลือหลายอยู่ครับอันนี้ก็สิให้เจ้าของสระเพิ่นเนาะครับเนาะ กับทีมงานสร้างสวง อันนี้ลูกเฒ่าแก่ครับนี่
ไหนตา ในนักเรียน
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทุกคน
อ่า
นักเรียนมันกลับ
สวัสดีครับดีๆ
มาจากโรงเรียนครับ
สวัสดี
ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะก็
ตัวกินปลา
ของแท้ของแท้
ขอฝากจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ